วัดมณีวงศ์ จังหวัดนานครนายก ก็เป็นวัดสายมูเนาะ ใครที่ชอบเรื่องไสยศาสตร์สิ่งศักดิ์สิทธิ์นะครับ หรือว่า
เดี๋ยวค่อยมาหาอะไรกิน
ที่ยึดเหนี่ยวเหนี่ยวจิตใจเนาะ อีกรูปแบบหนึ่งเนาะ นี่ ก็สามารถมาได้นะครับ มีทั้ง นะครับ ทั้งความเชื่อทางพุทธ ความเชื่อทาง นะครับ ทางพราหมณ์ ฮินดูนั่นแหละ เนาะ ก็ผสมผสานกัน นะครับ ถ้าอยากจะเห็นก็คือต้องมาวัดนี้เลยนะ นะครับ ก็คือพี่จุนน่ะ ได้มีโอกาสได้มานะครับ นี่พระพุทธรูปองค์ใหญ่งดงามเนาะ อยู่บนหลังคา นี่นะครับ ก็สถาปัตยกรรมก็คือแบบ มีเยอะแยะมากมายนะครับ คือตาลายไปหมดเลยนะครับ พี่จุนเนี่ยมา มาที่นี่เนาะ มาที่วัดเนี่ย อ่า เดินออกมาดูประตูหน่อยนะ เพราะว่าตอนเข้ามาเนี่ยรู้สึก เออ ประตูนี้ น่าสนใจมากเนาะ ประตูซุ้มประตูทางเข้าวัดนะ มีอะไรเนี่ย มีพญานาค มีแบบจำแลงหรือเปล่า หรือไง นะครับ มีพระพุทธรูป นะครับ องค์ใหญ่นะ นี่ นะครับ แล้วก็มีรูปปั้นพญาครุฑ นี่ขนาดรอบๆวัดนะครับ นี่ยังไม่ได้เข้าไปใน นะครับ ในอุโบสถในพระวิหารเลยนะ โอ้โห ยังแบบ ละลานตานะครับ นี่ คือตอนที่พี่จุนไปคนก็เยอะนะ นี่ พี่จุนก็ดูบรรยากาศ แต่เช้านะครับ มีช้าง มีรูปปั้นช้างนะครับ แล้วก็มีเนี่ย ซุ้มประตูเนี่ยสวยนะครับ โดดเด่นนะครับ นี่วัดนี้นะครับ ก็อย่างที่บอกอ่ามีพระนารายณ์สี่กรนะครับ นี่ เห็นไหม มีพระพุทธรูป มีช้าง มีอะไร เนี่ยคือบรรยากาศหน้าหน้าวัดนะครับ
พระพุท ธ
พี่จุนก็ถ่ายมาให้น้องๆชมีกันนะ
รัต มณ ศรีหทัยนเรศ
เพราะว่า วัดเนี้ยใน ติ๊กต็อก ค่อนข้างที่จะดังเนาะ ค่อนข้างที่จะมีคนเอามาโพสต์ลงเยอะนะ พี่จุนก็เลยได้ไปมามั่ง คือด้วยความสนใจนะครับ เพราะว่าสายสายมูนะครับ เป็นคือผู้ที่มาเนี่ย
ครับ
นะครับ ส่วนมากเป็นรูปพญานาค อันนี้ร้านค้าก็เยอะนะ นะครับ พี่จุนก็มา เดินมาเรื่อยนะครับ คือ ก็ดูแบบว่า
โอ้ วัน
รูปปั้นอะไรเงี้ยเยอะนะครับ เยอะมากๆเลยนะ อันนี้เขายัง กำลัง ทำกันอยู่เนาะ นี่ปั้นเป็นรูปพญานาคนะครับ ที่เนี่ยโดดเด่นที่สุดก็คือน่าจะพญานาคนะครับ จะเยอะที่สุดเลย อันนี้ก็เป็นวิหารหรือยังไงเนี่ยนะครับ ทางเข้านะครับ ก็ มีบันไดพญานาคอะไร พญานาคเยอะมากนะครับ อันนี้พญานาคแบบนะครับ ยังยังไม่น่า ยังไม่ได้ทาสี มีพญานาคเจ็ดเสียนเก้าเสียนเท่าที่เห็นเนาะ นะครับ แล้วก็ส่วนมากก็จะเป็นพญานาคนะครับ แล้วก็พวก รูปหล่อนะครับ เทวดานะครับ นะครับ ก็จะมีแบบเยอะมาก คราวนี้เราก็เดินเข้าไปในวิหารกันเนาะ นะครับ ก็มีคนมาถ่ายรูปหน้าตรงหน้าตรงเนี้ยเยอะนะ เพราะว่าสวยงามนะครับ ดูน้องๆดูนะครับ นี่พื้นก็สะอาดสะอ้านเนาะ นี่เดินเข้าไปได้นะครับ ซุ้มประตูเนาะ ก็สวยมากนะครับ อืม สวยจริงๆเนาะ ทำออกมาได้ อ่า ซุ้มประตูวัดก็สวย เนี่ยทางเข้านี่ก็สวยนะ นี่เราก็ค่อยๆเดินเข้าไปนะครับ นี่เริ่มเห็นเทวดานะ รูปปั้นเทวดานางฟ้าเนาะ พระอินทร์ พระอิศวรอะไร บอกได้เลยว่ามีแน่นอนนะครับ เพราะว่าพี่จุนก็ เห็นจากภายนอกแล้วเนี่ย อันนี้องค์พระพิฆเนศเนาะ นี่ อันนี้ก็พระนเรศวร แล้วก็พระประธานนะครับ นี่แล้วรูป พระนาคปกนะครับ นี่ข้างในก็ พญานาคนะครับ โอ้โห อธิบายไม่หมดนะครับ มีฤาษี มีอะไร เทวดา รูปปั้น เทวดา รูปหล่อ ฤาษี นางฟ้า นางฟ้า นางสวรรค์ เออ พญานาคเนี่ย เยอะมากๆนะครับ เท่าที่เห็นอยู่ เรียกได้ว่าพญานาคเนี่ยน่าจะเป็นพันๆตัวตนนะ พันๆตนเลยเนาะ นี่เห็นไหม อย่างน้องๆดูดิ นะครับ คือจนลายตาไปหมดนะครับ <laughs> พี่จุนนะ มองไปทางไหนนะครับ ก็เหมือนเห็นถ้ำ อ่า เห็นพญานาคเนี่ยเขาจำลองเหมือนถ้ำนะครับ เท่าที่พี่จุนเห็นนะ เหมือนถ้ำพญานาคนะครับ แล้วก็พญานาคก็เนี่ยอยู่ตามโขดหิน หินย้อย หินงอกนะครับ เต็มไปหมดเลย เต็มไปเยอะมากๆนะครับ จน โอ้โห แบบ ไม่เคยเห็นอย่างนี้มาก่อนนะครับ คืองงเลยอะ แล้วก็พญานาคก็ นะครับ ไม่ ไม่น่าจะทำจากปูนนะ พี่จุนว่านะ แต่พี่จุนก็ไม่กล้าจับนะ แต่ดูเหมือนไม่ใช่ ไม่ใช่ปูนนะครับ อาจจะเป็นเรซินก็ได้นะ นี่ ก็เข้ามาข้างในนะครับ ก็จะมีพระประธานอยู่ด้านในเนาะ พี่จุนก็กะว่าจะกราบพระประธานหน่อย ก็พยายามเนี่ยตามเสาตามอะไรพยายามให้น้องๆเห็นกันนะ ด้านบนด้านอะไรรอบๆนะครับ ด้านล่างด้านบนเนาะ ก็คือ รู้สึก คือยังไงอะพี่จุนก็เป็นคนโอเคนะ ชอบวาดรูปพญานาคอะไรน้องๆก็สอนน้องๆวาดอะไร แต่ว่าเจอแบบรูปแบบพญานาคนี่แบบเป็นพันๆเนาะ เนี่ยเยอะมากนะครับ ก็แสงข้างในก็จัดได้แบบ เนาะเป็นแสงสว่างนะครับ แล้วบางบางบางเอ่อบางจุดก็จะเป็นแสงสีม่วง แสงสีทองอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ดูอร่ามไปหมดนะ ก็จะมีบ่อน้ำสระน้ำที่พญานาค คายน้ำคายพิษเนาะ เนี่ย เห็นไหมครับ มัน โอ้โหเยอะมากๆนะครับ พญานาคเนี่ย คือก่ายกันไปก่ายกันมาม้วนกันไปม้วนกันมานะครับ พญานาคเนี่ย ผู้ที่จะมาที่นี่นะ ที่วัดมณีวงศ์เนี่ยนะ ส่วนมากก็จะมาสะเดาะเคราะห์ต่อชะตานะครับ สายมูเนาะ มาขอโชคขอลาภนะครับ อันนี้พระประธานเนาะ พี่จุนก็เซลฟี่นะครับ แล้วก็ได้ไปกราบนมัสการท่านนะครับ อันนี้ก็เป็นพระนะครับ พระพุทธรูปนะครับ แล้วก็ด้านล่างก็คือพระฤาษีเนาะ น่าจะเป็นชีวกโกมาร อันเนี้ย แล้วก็ พญานาคเจ็ดเสียนเก้าเสียนนะครับ เต็มไปหมดเลยก็มีซุ้มพญานาคนะครับ นี่เห็นไหมครับ ก็จะมีไฟประดับประดานะครับ อันนี้ก็เป็นทางเดินเนาะ และเนี่ยก็จะเป็นพระนาคปกนะครับ ก็พระพุทธรูปนาคปกนะครับ เต็มไปหมดเลย รูปเทวดา รูปพระพุทธรูปนาคปก คือมีเยอะมากๆนะครับ เยอะมากๆ แต่พี่จุนไม่เคยเห็นอย่างนี้มาก่อนเลยนะครับ ในชีวิตของพี่จุนนะ
สาธุครับสาธุครับสาธุครับ
คือสิ่งศักดิ์สิทธิ์ไม่ว่าจะเป็น ทางด้าน อ่าสายนะครับ สายไหนเนี่ย นะครับ ก็มีหมดเลย สายพุทธ สายพราหมณ์นะครับ จะเนี่ยมีพระพุทธรูปนะครับ ซึ่งไม่แน่ใจว่าเป็นหินหรือเปล่าเนาะ เพราะว่าไม่ได้กล้าจับนะ นี่ก็จะเป็นเทพนะครับ เทวดา อาจจะหล่อมาเพราะเป็นรูปทรงเดียวกันเนาะ อาจจะเป็นแบบแบบหล่อแต่สวยเนาะ สัดส่วนอะไรรูปกายท่านแต่ง องค์ทรงเครื่องก็ดูสวยงดงามมากนะครับ นี่ก็แล้วแต่ความศรัทธานะครับ นี่ว่าว่า ท่านทุกคนเนี่ยก็จะต้องมีที่ยึดเหนี่ยวจิตใจใช่ไหมครับ ก็พี่จุนก็ไม่ ไม่ได้อะไรนะครับ ก็คือแบบว่าให้ทุกคนเนี่ย ดีและถ้าเราศรัทธานะทำความดีอะไรอย่างเงี้ยนะครับ เราศรัทธาสิ่งใดก็ได้ขอให้เราทำความดี นี่พระพุทธรูปอ่า ทรงเครื่องนะครับ ทรงเครื่องเหมือนเทวดาเนาะ น่าจะเป็นพระพุทธรูปนี่ อันนี้เป็นภาพไม่ใช่ภาพวาดแท้ๆนะครับ เป็นภาพองค์พระพิฆเนศน่าจะเป็นภาพพิมพ์นะ แต่เขาเขา คนขายเนี่ยก็ข้างๆนี่ก็จะมีร้านอยู่ เขาบอกว่าซื้อได้นะ เป็นภาพพิมพ์ ก็จากภาพวาดนี่แหละ เขาก็มาถ่ายสำเนาเป็นภาพพิมพ์แล้วให้บูชากันเนาะ อันนี้สวยเนาะ นี่เป็นพระพุทธรูปทรงเครื่องนะครับ นี่อันนี้ก็เป็นแบบของขอมนะครับ รูป คือจำลองขอมมาซุ้มประตูเนาะ นะครับ ก็รวมกันมาหมดนะครับที่นี่ นี่เห็นไหม องค์พระนารายณ์นะครับกำลังไล่ลำอยู่นะ กี่มือก็ไม่รู้เนาะ พันกรหรือเปล่าก็ไม่รู้เนาะ นี่แล้วก็เป็น พวก เทวดานะครับ นี่ ก็มี เทพปวงเทพเทวดาเนาะ ยืนนะครับ ยืนอยู่ ตรงทางเดินข้างทางเดินทั้งสองฝั่งนะครับ อันนี้ก็เป็นพระเกจิอาจารย์นะครับ แต่ไม่น่าจะ พี่จุนไม่แน่ใจว่าจะเป็นหุ่นขี้ผึ้งหรือเปล่าเนาะ แต่รู้สึกว่าจะเป็น พระเกจิอาจารย์ดังๆ ดูด้านหลังนะครับ ก็จะเป็น รูปปั้นเทวดารูปหล่อนะ พี่จุนว่ารูปหล่อเนี่ยทำออกมาเยอะมากนะครับ แล้วก็ คนก็ก็นี่ พญานาคเนาะ เจ็ดเสียน ก็จะมี อ่าคนชวนเรามา อ่าเรียกเชื้อเชิญเนาะดูดวงต่อชะตาหรือว่าซื้อนะครับช่วยอ่าเขาแบบว่าขายให้เช่าบูชานะครับ วัตถุมงคลอะไรอย่างเงี้ยนะครับนี่ก็เป็นพญานาคนะครับคือเดินไปที่ไหนเนี่ย น้องๆต้องเจออยู่แล้วพญานาคนะครับเยอะมากนะครับพี่จุนก็เจอตลอดนะในเนี้ย เหมือนกับถ้ำจำลองถ้ำพญานาคนะครับแล้วก็เราก็เหมือนกับเป็น เขาเขาถือว่าคนที่มากราบไหว้ก็อาจจะเป็นลูกหลานพญานาคเนาะมีความรู้สึกว่าเออมาให้ท่าน ช่วยคุ้มครองปกปักรักษาอันนี้ก็ รูปปั้นขอมเนาะอันนี้ก็เข้าไปก็จะเป็น อ่า ด้านในก็จะมีซุ้มประตูแบบขอมเนาะแบบนครวัดเนี่ยจำลองนะครับนี่แล้วก็จะมี พระฤาษีเมื่อกี้นะเต็มไปหมดเลยเนาะ ส่วนภายในห้องนี้ก็จะมีพระสงฆ์นะครับ นะครับท่านก็รอ ญาติโยมมาถวายสังฆทานเนาะก็จะมีผู้ที่ มีจิตศรัทธาเนาะมาถวายสังฆทานกันอยู่ในห้องนี้เนาะรับศีลรับพรหรือว่าทำพิธีอะไรก็แล้วแต่นะครับนี่พี่จุนก็อยู่ด้านนอกเนาะ นี่นะครับก็ มี คือเห็นแบบรูปปั้นรูปหล่อพระพุทธรูปหรือว่า เนี่ยครับพระฤาษีก็ เยอะมากเลยนะครับพระฤาษีเนี่ย ก็เป็นรูปรูปหล่อหรือรูปปั้นนี่แหละเต็มไปหมดเลยนะครับ พี่จุนก็ดูพิจารณาดูเนาะ
เข้าทางไหนครับ
นี่แต่ก็ต้อง ก็ต้องบอกว่านะครับสวยนะครับเป็นรูปปั้นพระฤาษีก็ คือคนคนไทยก็จะมีเนาะที่ศรัทธาทางด้านสายมูศรัทธาพระฤาษีศรัทธาพญานาคนะครับ อ่าแล้วแต่นะครับแล้วแต่ใครชอบแบบไหนก็นะครับ ก็จะไปทางนั้นเนาะต่อดวงชะตา นะครับ ให้มีโชคมีลาภมีวาสนานะครับนี่เป็นความเชื่อเนาะเป็นความเชื่อที่ อ่าอยู่คู่กับคนไทยมานานแล้วนะครับ สังคมไทยหรือว่า ประเทศเราเนี่ยก็มาตั้งนานแล้วอาจจะเป็นพันปีแล้วก็ได้เนาะความเชื่อเรื่องผีสางนางไม้เทวดาอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ก็ไม่ ก็ก็ไม่เป็นไรนะครับแล้วแต่นะครับคน จะเชื่อทางด้านไหนเนาะ นี่ก็จะเป็น นะครับพี่จุนก็ นะครับ ชอบนะชอบมากเลยนี่พระพุทธรูปนะครับปางยืนนะครับ อาจจะเป็นแบบว่าวันจันทร์วันอังคารวันพุธอะไรเงี้ยสิบสองราศีอะไรเงี้ยนะครับ แล้วก็สิบสองราศีจะมีจะมีหมดเลยแบบว่าที่แบบว่าน้องๆ อ่า เห็นนะว่าการทำบุญอะไรเงี้ยนะครับ จะมีแบบว่า พระพุทธรูปให้เราอะทำบุญวันเกิดวันอะไรเงี้ย นะครับมีทุกแบบเลยอะ คือพี่จุนเนี่ยกล้าบอกได้ ตาลายมากเยอะมากเยอะมากเลยนะครับตั้งแต่เกิดมาไม่เคยเห็นอย่างนี้มาก่อนเลยรวบรวมแบบ เอาไว้ในถ้ำนี้นะนี่อันนี้พระจีนป่ะเนาะเป็นรูปอาภาพวาดนะครับ นี่เป็นวาดแบบทิเบตหรือเปล่าเนาะเป็นพระพุทธองค์หรือเปล่านี่นาคปกแบบขอม นะครับศิลปะแบบขอมเมื่อกี้เนาะอันนี้ องค์พระนเรศวรมหาราชนะครับและด้านล่างก็น่าจะเป็นรัชกาลที่หนึ่งสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราชนะครับ นี่พี่จุนก็ กราบสักการะบูชานะครับ นี่เพราะว่าเราก็ต้องนะครับ ให้ความเคารพสักการะบูชาพระองค์ท่านอยู่แล้วเนาะพระองค์ดำเนาะพระนเรศวรเนาะ ท่านกอบกู้บ้านกู้เมืองนะครับนี่ทำให้เรามีแผ่นดินอยู่อาศัยกันถึงจนถึงทุกวันนี้เนาะ ชั่วลูกชั่วหลานเลยนะครับนี่เห็นไหม ข้างล่างก็จะเป็นรัชกาลที่หนึ่งนะครับนี่ก็จะเป็นช้าง เป็น พญานาคนะครับของขอมมั้งนะครับ สายสายมูเนี่ยน่าจะชอบเลยที่เนี่ยพี่จุนบอกได้เลยนะครับ ไม่ควรพลาดเลยนะครับนี่เห็นไหมพญานาคแบบขอมเนาะแบบนครวัดแบบ นี่ เห็นไหมซุ้มประตูนะครับ คือรวมกันหมดเลยอันนี้พระพุทธพระพระพุทธรูปเนาะปางยืนนะครับปางลีลาหรือเปล่านะ นี่ ไปที่ไหนเนี่ยก็ต้องเจอพญานาคแน่นอนนะครับหนีไม่พ้นนะครับก็เหมือนเป็นที่เนี่ยจะเป็นถ้ำ ถ้ำนาคานะครับนี่เราก็มาขอพรนะครับกราบไหว้นะครับตามความเชื่อความศรัทธานะครับ ก็จะมี อย่างที่เราเห็นเนาะ พี่จุนก็ไม่รู้จะอธิบายไงนะเยอะมากนะครับมี คือ อย่างที่บอกไปเนี่ยนะครับรูปแบบของพญานาคก็ มีความแตกต่างกันนะครับเท่าที่เห็นนะเท่าที่สายตาพี่จุนเห็นนะแตกต่างกันเยอะเหมือนกันนะครับพี่จุนก็เอ่อตื่นเต้นเหมือนกันได้เห็นเนาะเขาไม่เคยเห็นอะไรขนาดนี้มาก่อนเนาะไม่เคยเห็นแบบนี้อะไรแบบนี้มาก่อนนะครับนี่ ส่วนน้องๆที่ชอบมีความศรัทธาในพญานาคนะครับถ้ามีโอกาสก็มาได้เนาะมาเที่ยวมานะครับ มากราบเคารพสักการะบูชาหรือยังไงก็ได้เนาะด้านหลังก็จะเป็นพระนารายณ์เนาะ เหมือนทับหลังเนาะด้านหลัง นี่ เห็นไหมก็จะมีคนเนี่ยครับเขาก็มาดู ตรงนี้จะเป็นเหมือนห้องโถงที่แบบว่าประดิษฐานพระประธานเนาะพี่จุนคิดว่าน่าจะเป็นพระประธานองค์พระประธานนะครับ นี่แล้วก็จะเป็นรูป นะครับเยอะมากบอกได้เลย <laughs> ถ้าน้องๆมานี่น่าจะนะครับนี่ตรงนี้เป็นแสงนะครับตรงองค์พระประธานเนาะพี่จุนก็ได้ทำการกราบนมัสการ เรียบร้อยแล้วนะครับ นี่ก็เดินกลับมาอีกรอบหนึ่งเนาะ นี่เห็นไหมแล้วก็ด้านบน พยายามถ่ายให้ด้านบนรอบๆอะไรให้ดูนะครับ นี่เห็นไหม ให้น้องๆดูกันว่าข้างบนหลังคาก็ยังหนีไม่พ้นเลยเนาะ นี่ด้านหลังก็มีเนาะ นี่และด้านบนนะครับ โอ้โหแบบ เจอแต่ ถ้าด้านในเนี้ยก็เจอแต่พญานาคเนาะ อย่างด้านนอกก็ยังเห็นนะครับ สิ่งศักดิ์สิทธิ์อย่างอื่นบ้างเนี่ย ส่วนมากข้างในเนี้ยก็จะเป็นพญานาคนะครับ เดินมาจนรอบนะครับ แต่ก็ไม่ได้ ไม่ได้ยาวมากนะ นะครับ แต่อาจจะเป็นแบบว่าพี่จุนก็เดินกลับย้อนกลับมาทางเดิมหรือเปล่านะครับ เดินแบบงงๆนะครับ <laughs> ส่วนมากจะมองแต่ด้านบนเนาะ ไม่ได้มองทางเท่าไหร่เลยนะครับ เซ่อเซ่อซ่าๆนะครับ เดิน <laughs> นี่ก็ชอบนะครับ รู้สึกนะครับ รู้สึกเออครั้งหนึ่งเนาะ ได้มาที่นี่เนาะ สถานที่แห่งนี้ เห็นใน ติ๊กต็อก บ่อยมากเลยคนรีวิวนะ มีน้องๆอะไรเงี้ยรีวิวกัน คือเห็นคนรีวิวเยอะมากเลยวัดเนี้ย เห็นบ่อยด้วยนะครับ นี่พี่จุนในในที่สุดก็ได้มาแล้ว วัดมณีวงศ์เนาะ ก็โอเคนะครับ คลิปนี้ จริงๆก็อยู่ที่อาจะใช้เวลาในการพิจารณาเดินดูเนาะ รอบๆนะครับ ส่วนมากนะครับ พี่จุนก็รู้สึกโอเคนะ ได้มานะนะครับ ก็มีความสุขดีนะครับ แปลกตาตื่นตาตื่นใจดีนะครับ นี่พญานาค เห็นไหม มีผ้าเดี๋ยว นี่มีผ้าพันพญานาคด้วยเนาะนะครับ มีพัดลมนะครับ แต่ไม่ใช่แอร์นะ ก็เป็นพัดลมนะครับ พี่ พี่จุนก็ใส่เสื้อคลุมมานะ แต่ก็ไม่ ไม่ได้ร้อนมากนะครับ นี่เห็นไหม แล้วก็นะครับ แสงนี่พระพุทธรูปที่พี่จุนรู้สึกว่างดงามนะครับ ในภายในเนี้ยนะครับ ซึ่งมีโคมระย้าด้วยนะ สวยสดงดงามเลยเหมือนแสงทองเลยนะครับ ก็พี่จุนก็อย่างที่บอกนะครับ กราบนมัสการท่านเสร็จก็นะครับ ก็จะเดินออกมาแล้วเนาะ นี่ออกมาด้านนอกเนาะ เห็นไหมครับ ภายตรงเนี้ย ตรงเนี้ยจะสวยมาก แสงค่อนข้างที่จะสวยเนาะ นี่อันนี้ก็จะเป็นวัดเดียวกันนะครับ แต่น่าจะกำลังสร้างอยู่นะ นะครับ เป็นวัดเดียวกันนั่นแหละนะครับ ก็อยู่ทางด้านหลังวัดมณีวงศ์เนาะ ก็คือพื้นที่เดียวกันนะครับ